Easy Home Cooking กับเชฟน่านในวันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทริปที่เกาหลีกันนะฮะ กับเมนูข้าวหน้าเนื้อบูลโกกิบอกเลยครับว่าวัตถุดิบน้อยเสร็จไวเด็กหอสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งเมนูในวันนี้เราจะใช้ซอสบูลโกกิตรา Hearty Spoon นะครับในการหมักเนื้อนะ เพื่อให้ได้รสชาติแบบต้นตำรับนะครับ ซึ่งก็เป็นยี่ห้อเดียวกันกับ Truffle Mayo ที่กำลังเป็นกระแสสุดฮิตในตอนนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับข้าวหน้าเนื้อบูลโกกินะครับเห็นไหมนะฮะว่าทำง่ายไม่ได้โม้เลยนะครับแค่เราใช้ซอสบูลโกกิตรา Hearty Spoon เท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญนะครับสามารถที่จะเพิ่มความเผ็ด spicy ด้วยซอสแมคอมดิปนะฮะขวดนี้เลยนะครับก็จะได้รสชาติที่อร่อยเข้ากันอย่างลงตัวเลยนะฮะตอนนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยว่ามีโปรโมชั่นด้วยปักหมุดไว้เลยสั่งทาง Shopee Lazada นะครับมีทั้งคูปองส่วนลดส่งฟรีนะฮะแค่ซื้อสินค้าครบตามกำหนดเท่านั้นเองจากวันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นบอกได้เลยนะฮะอย่าลืมเอาไปทำอร่อยมากๆ